จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ตามโครงการการจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเองค่ะ นายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเพชรบุรี ตรวจเยี่ยมการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ตามโครงการการจัดระเบียบบริหารหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง หรืออพป.ที่บ้านผาน้ำหยดหมู่ที่ 14 ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี เพื่อฝึกอบรมประชาชนในหมู่บ้านอพป.ให้มีความร่วมมือในการสร้างชุมชนให้เข้มแข็ง มีความรักในถิ่นฐานที่อยู่ของตนเอง เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และมีส่วนร่วมในการพัฒนา ป้องกันแก้ไขปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ อีกทั้งเป็นการจัดตั้งเครือข่ายข่าวภาคประชาชน ในการรักษาความมั่นคง และความสงบเรียบร้อยภายใน โดยการแจ้งข่าวสารข้อมูลภัยคุกคามความมั่นคงทุกรูปแบบ พร้อมผนึกกำลังทุกภาคส่วนในการพัฒนาเสริมสร้างความมั่นคงในหมู่บ้านอพป.ให้มีความเข้มแข็ง สามารถป้องกันภัย ความมั่นคงทุกรูปแบบ ตำบลมั่นคงปลอดภัย มีความจงรักภักดี เทิดทูนต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และสถาบันหลักของชาติ ต่อจากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้มอบถุงยังชีพแก่ผู้เข้ารับการอบรมและกลุ่มเปราะบาง โครงการฝึกอบรมจัดตั้งหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง ที่หมู่บ้านผาน้ำหยด ตำบลเขากระปุก อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 16 มกราคม 2565 มีผู้เข้าร่วมอบรมนะคะ หรือเป็นตัวแทนหมู่บ้านจำนวน 40 คน ซึ่งในจังหวัดเพชรบุรีมีการจัดตั้งหมู่บ้านอพป.ครอบคลุมทุกอำเภอแล้วจำนวนกว่า 185 หมู่บ้านค่ะ